โควิดก็ต้อง เอาเปลี่ยนวิทยาใช้ดูด้วย
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันจะได้สวายสักตัวไหมครับ
โดนแกล้งคลิปนี้โดนแกล้ง เชื่อครับ
น้าจุกเอาผมมาเชือดครับให้มานั่งปลดปลานะครับ เอามาหา กับข้าวนะครับปลาซิว
สักใจโอ้
ใช้ตะข่ายสามเซนเนาะน้าจุกใช่ป่ะ
สามเซนครับ
ตะข่ายสามเซนแล้วก็
เหยื่อตกปลาแล้วนี่แหละ
ใช้เหยื่อตกปลาเอามาล่อนะครับ ขว้างปุ๊บ นับหนึ่งถึงยี่สิบครับเอาขึ้น นี่ครับแล้วผมก็ปลดนี่ครับดู เป็นถังแล้ว เรามีปลากินนะครับตอนนี้ ไปทอดกรอบ ใส่แป้งโกกินะ ใส่รสดีฮะ น้ำลายไหลเลยนะตอนนี้
เพราะว่าไม่ได้กินข้าว
<laughs> อ่าขอปลดปลาก่อน นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีนานะที่รักในการตกปลา และรักในการหาปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ที่แรกนะครับผมตั้งใจมา ตกปลากันนะจุกครับมาขึ้นแพ วันนี้ลมมันแรงครับ นะจุกเขาตกกุ้งแล้วมัน ดูไม่รู้ครับเพราะลมมันแรง แพมันโยก นี่เราก็เลยเอาเบ็ดครับคันเล็ก ลองตีปลาซิวดูนะครับ รู้สึกว่าปลาซิวมันจับฝูงเยอะมาก อ่าผมก็เลย เปลี่ยนแผนกันครับ เอา แหเลย หว่านดูนะครับ ก็ได้มาหนึ่งถังนี่โคมเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองอีกสักสองสามโคมดูนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆครับ คลิปหาปลา ไปตุนในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ ตามร้านนะตามร้านกับข้าวตาม ร้านที่ขาย พวกปลาพวกอะไรนี่ครับ ก็หายากเพราะว่า เขาสั่งปิดเนาะเราก็ต้องมาหากันแบบนี้นะครับ ไม่ดราม่านะครับเพราะเราเอามาหากิน จะว่าเอ๊ะทำไมใช้แหมาหว่านเอาปลาอะไรประมาณนี้ คือเรา ทำเพื่อหากินนะครับผม โอเค หลังจากไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ผมก็เลย นัดกันนะจุกมาทำคลิปวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะจุก กำลังจะหว่านแหละ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ปลากี่ตัวครับ วันนี้ โอ้อย่างเยอะ ดูครับ โอ้ ไปเรามีหน้าที่ปลด ปลดปลากันครับ อันนี้โคมที่สองนะหว่านครั้งที่สอง เยอะกว่าครั้งแรกอีกครับ นี่ โอเคปลดปลาก่อนครับ ตัวสวยๆเลยเพื่อนๆโอ้โหดูตัวนี้ เก็บเก็บเก็บ
กดก่อนกดก่อน ต้องเก็บที่หลัง
ฮะ
เดี๋ยวมัน นี่เด้ มันมันบ่มา ตกกุ้งบ่ มันออย ฮะ กี่ตกบ่ ตกกุ้งหรือตกปลาเนี่ย
หว่านแหสองโครมได้ปลากลับบ้านแล้วครับผม วันนี้คลิปจะสั้นๆนะครับ ต้องรีบกลับนะครับเพราะว่าปลาซิวมัน มันจะเน่าไวนะครับ ต้องรีบกลับไปทำ โอเคเรากลับไปเจอกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวทำเมนูปลาทอด เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านครับผม
อ่าเพื่อนๆครับ เมื่อวานนะครับที่ ไป หาปลาซิวมาครับ เมื่อวานกลับมาผมก็ เอา เอาไส้เอาขี้ปลาออกนะครับแล้วก็แช่เย็นไว้ หนึ่งคืนนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ จะมาทอดกรอบนะครับ ก็สิ่งที่ใช้ก็มี แป้งนะครับเป็นแป้งทอดสำหรับทอดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะผสม ผสมแป้งก่อนครับ แล้วก็ ค่อยผสมปลาลงไปแล้วก็เอาไปทอดนะครับ แล้วก็ ปรุงรสหน่อยนะครับใส่รสดี ชูรสนิดนึง แล้วก็ ผสมน้ำนะครับ ให้ ผสมลงไปเลยนะครับ ให้มันมีรสชาติเค็มๆของรสดีนะครับ แล้วก็เอาปลาคลุก ผสมแล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับให้ รสชาติมันเข้าไปในเนื้อปลานิดนึงก่อนครับ อ่าประมาณนี้ครับผม อ่า ตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนเลยนะครับแล้วก็ น่าจะร้อนแล้วล่ะเดี๋ยว ใส่ปลาลงไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูตอนมันสุกนะครับจะน่าทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวดูตอนสุกนะครับจะน่าทานขนาดไหนนะครับผม วันนี้มีมือกล้องมาช่วยนะวันนี้ อ่า นี่ นี่นะมือกล้องนะน่ารักไหมครับ ชื่ออะไรครับบอกหน่อย
ชื่อไข่มุกค่ะ
อ่าน้องไข่มุกนะครับมาช่วยถ่ายกล้องนะนี่ อ่าเริ่มเหลืองแล้ว เยอะเลยนะครับนี่เหลืออีก อ่าสุกแล้วนะครับปลาทอดนะครับเอาถังกวางลองลองชิมไหม
อืมร้อน กินข้าวเหนียวด้วย
อ่ะเป็นไงเป็นไง
อร่อย
อืม มีเสียงเลยนะเสียงกบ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 เลยนะ นี่
กินปลาข้าวเหนียว
อ่าโอเคครับ สำหรับเมนูวันนี้ ปลาซิวทอดกรอบนะครับก็ ผ่านไปด้วยดีนะอร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อย นี่ครับ